สวัสดีจ้า น้อยทำสวนจ้า พามารดน้ำ ต้นไม้จ้ะ ตะไคร้ใน ล้อรถยนต์นะคะ นี่ ล้อรถยนต์เล็กๆนะคะ เป็นรถยนต์คันเล็กนะคะ ซ้อนกันเนาะ แล้วก็มีด้านในของเนี่ยค่ะ ที่เราตัดทิ้งนะคะล้อรถยนต์ที่เราตัดทิ้งขอบในเขานะคะ ไซส์ใหญ่นะคะ มาวางซ้อนข้างบน 2-3 ชิ้นนะคะ เพื่อให้เขาจุได้เยอะขึ้นจ้ะ นี่ก็ข่าในเข่งนะคะ ข่าในเข่งของแม่น้อยที่ใส่ใบไม้เยอะเลยจ้ะ ใส่ใบไม้เยอะเลย แล้วเขาก็เนี่ยค่ะ เขาก็ชุ่มชื้นดีนะคะ หน้าแล้งแบบนี้ ที่เงียบไปคือ เช็ดน้ำหน้ากล้องค่ะ น้ำกระเด็นใส่กล้อง บักฮุ้งจ้า บักฮุ้งต้นนี้งอกเองนะจ๊ะ บักกอ นี่แม่น้อยก็ซ้อนเอาไว้จ้ะ 2 ล้อ ล้อเดียวจ้ะ ล้อเดียวแล้วก็ ด้านในนะของล้อรถยนต์นะคะ ขอบในก็ซ้อนกันอีก 5-6 ชิ้นนะคะ ให้เขาจุได้เยอะขึ้น แล้วแม่น้อยก็ลง ปูหมักเอาไว้นะคะ ปูหมักเขางอกเองแม่น้อยก็เนี่ยค่ะ ถอนมาแล้วก็มาปลูกในนี้ค่ะ นะ เดี๋ยวเขาก็คงโตเนาะ นี่ก็ปูหมักของพี่ต้อมนะคะ ช่องต้อมรักการปลูกนะคะ ต้อมชฎาพรรักการปลูก ไปดูนะคะ พี่ต้อมปลูกปูหมักงามงาม นี่ก็ หน่อไม้ฝรั่งแม่น้อยจ้ะ โตแล้วนะคะ หน่อเขาโตขึ้นมาเขาก็จะเป็นต้นค่ะเพื่อนๆนะ ต้นเขาก็จะใหญ่อย่างนี้ค่ะ สูงกว่าไม้ที่แม่น้อยมาปักให้เขาละ เดี๋ยวพอต้นเขาแข็งแรงนี่นะคะ เนี่ยค่ะ ต้นใหญ่ละ หน่อเขาก็จะแข็งแรง หน่อเขาก็จะใหญ่เนาะ แล้วเราค่อยมาตัดหน่อกินเนาะ ตอนนี้ก็ปล่อยให้เขาเป็นต้นก่อนเนาะ ผักโขมค่ะ นู่นก็ นี่ก็ หน่อไม้ฝรั่งแม่น้อยมีอยู่ 4-5 กอ หน่อไม้ฝรั่ง 4-5 กอ นี่ก็บักเขือ บักเขือยาวนี่ บักเขือม่วงยาวไม่หมดสักทีจ้า ทางโน้นก็มี ผักชีผักอะไรก็รดไปจ้ะ ดู <laughs> แม่น้อยเอาผักบุ้งมา เสียบเอาไว้จ้ะ ปลูกหลายๆอย่างเนาะ จะได้กินหลายๆอย่าง นี่ก็ ถุงปุ๋ยหมักแม่น้อยจ้ะถุงปุ๋ยหมัก อันนี้ก็คือ ข่าจ้ะข่า ในล้อรถยนต์ ด้านในของถุงปุ๋ยอะค่ะ แม่น้อยก็เอามาหุ้มๆเข้าไว้กันลมให้เขานี่ก็มีใบไม้นะคะที่แม่น้อยนำมาใส่ไว้ให้เขาเนาะกันรักษาความชื้นให้เขานะคะ แล้วก็ล้อรถยนต์2ล้อ พอดีว่าแม่น้อยเอาออกจากกระถางค่ะ ข่ากอเนี้ย เอาออกจากกระถางแล้วที่กระถางไซส์ใหญ่กระถางเขามีความใหญ่แล้วกอเขาก็ใหญ่ค่ะ ก็ลงไปในนี้ไม่ได้ถ้าลงไปจะต้องเอาดินออกเยอะใช่ไหมคะแม่น้อยก็เลยวางด้านบนแล้วก็ หาดินหา ใบไม้มา วางเสริมค่ะ เดี๋ยวรอดูนะคะว่า เขาจะเป็นยังไงนะแต่เนี่ยค่ะแม่น้อย ทำไว้หลายวันแล้วค่ะเขาก็ งามดีนะคะ นี่มียอดมะระมาอาศัยอยู่ด้วย เขาก็โอเคนะคะเนี่ย เขาก็โอเคเพราะฉะนั้นใบไม้เนี่ยนะ ข่าเขาชอบนะคะ เป็นที่แน่ชัดแล้วว่า ใบไม้เนี่ยอยู่กับข่าได้ค่ะ เหมือนอย่าง ในเข่งเนี่ยในเข่งของแม่น้อยเนี่ย ค่ะ มีแต่ใบไม้ทั้งนั้นเลยค่ะนี่ก็บวบจ้ะ บวบยาวที่เขาหล่นลงมาที่แห้งแล้วนะจ๊ะ แม่น้อยก็นำมาใส่วางเอาไว้แบบนี้ค่ะ เนี่ย ในเข่ง อันนี้ไม่ค่อยมีดินหรอกจ้ะ หมักอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะจ๊ะสลับกับดินจ้ะใบไม้ หญ้า แล้วก็ดินสลับแต่ดินจะน้อยมากนะแม่น้อยจะใส่ใบไม้ให้เขาพอเขายุบก็ใส่พอเขายุบก็เติมเนี่ยจ้ะเก็บใบไม้ <laughs> เก็บใบไม้ใส่แบบนี้ค่ะ เก็บใบไม้ใส่ ถ้ามีปุ๋ยคอกก็เอามาโรยๆให้เขานิดนึงค่ะ เนี่ยเขาก็โตแบบนี้จ้ะ เขาก็โตแบบนี้ ไม่ค่อยมีดินเลยจ้ะ เพราะว่าเวลาเราปลูกที่ดินน่ะ ดินบ้านแม่น้อยเนี่ยจะแน่น ดินจะแน่นดินจะเหนียวเป็นดินภูเขาอะเนาะ แม่น้อยก็เลยลองมาปลูกในเข่งดูจ้ะแล้วก็ใช้ใบไม้เป็นหลัก ใช้เศษหญ้าแห้งเป็นหลักเนาะ เขาก็ขยายกอเร็วมากเลยค่ะเพื่อนๆ ปลูกช่วงหน้าฝนเนี่ย ขยายหลายต้นเลยค่ะ เขียวเขียวงามๆดีจ้ะเพื่อนๆลองดูนะคะปลูกในเข่งเนี่ย โอเคเลยนะคะใช้ได้เลยแม่น้อยว่า นี่ก็ตะไคร้ในล้อรถยนต์ก็สวยดีนะคะหน้าบ้านแม่น้อยจ้ะ หน้าบ้าน ชาดัด เนี่ยก็ปุ๋ยหมักแม่น้อยใกล้จะใช้ได้แล้วค่ะ รดน้ำต่อ ขอบคุณนะคะแม่น้อยต้องขอขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะคะที่ เข้ามารับชมแล้วก็กดติดตามให้กำลังใจแม่น้อยนะคะ เสมอมา ขอให้เพื่อนทุกคนนะคะมีความสุขแล้วก็มีแรงที่จะ สู้มีแรงที่จะทำงานกันต่อไปนะคะ เหนื่อยก็พักนะคะ เหนื่อยก็พักอยากก็ทำต่อ ไม่ต้องแข่งกับใครนะคะแข่งกับตัวเองเนาะ เหนื่อยก็รู้เหงา ก็เข้าใจ ตั๊กแตนก็มาจ้ะ นี่ก็ปุ๋ยหมักค่ะ กองปุ๋ยหมักอันนี้พริกที่แม่น้อยตัดออกก็กองไว้เดี๋ยวจะเอาจอบมาสับๆนะคะให้เขาปนกับดินกองนี้แล้วก็ หมักๆเอาไว้เนาะเดี๋ยวจะปลูกชมพู่เนาะหรือ ทุเรียนเดี๋ยวคิดดูก่อนว่าจะปลูกอะไรดีหม่องนี้นะคะหน้าบ้านเนี่ยให้เขาแบบ ให้แบบ ร่มของเขานะเอ็นมาที่ถนนตรงนี้นะคะถนนหน้าบ้านแม่น้อยค่ะ เห็นไหมให้ร่มเขาเอ็นมาทางถนนนี้เนาะตรงนู้นเราก็จะได้ปลูกผักต่อไปนะคะ มะเขือม่วงกรอบจ้ะ ก็ยังมีลูกอยู่นะคะ ก็ยังมีลูกจ้ะ แม่น้อยก็ไม่ค่อยได้รดน้ำเขาหรอก ด้านล่างก็จะเป็น กระชายที่นะคะกระชายที่ พร้อมจะให้เราขุดกินแล้วแต่ เรามีเยอะนะคะแปลงนู้นอีกจ้ะกระชายเห็นไหมใบเขาจะแห้งหมดแล้วจ้ะนี่คือพร้อมที่จะให้เราขุดมากินแล้วนะจ๊ะ แต่ว่าของแม่น้อยเนี่ยเยอะในกระถางเนี่ย เอามากินง่ายๆนะคะ ในกระถางเนี่ยกินง่ายแม่น้อยก็เอาในกระถางก่อนอันนี้ก็ทิ้งเขาไว้แบบนี้ก่อน ให้เขาอยู่ไปรดน้ำสักนิดนึงให้เขา ได้ชื้นอยู่นะคะ สงสาร น้อยส่งเสบียงแรงใจ ให้อายทนคนเมืองใจแห้ง ได้กินแจ่วบองซ่อนในกล่องคอมของเมืองสีแสง อย่าลืมสาวทุ่งนาแห้งที่ยังแข็ง ที่ยังแพงหากคอยรออาย ว่าจะมาเก็บยอดของ มะระขี้นกไม่ได้มาเก็บสักทีจ้ะ เนี่ยพันอยู่บนพริกจน ยึดครองพื้นที่ของพริกไปเรียบร้อยแล้วจ้ะ วันนี้จะตำส้มตำ เดี๋ยวจะเก็บยอดของ มะระไปกินกับส้มตำพริกนะคะ เน่าบ้างดีบ้างก็ได้กินอยู่จ้าพริก เป็นกุ้งแห้ง กุ้งอะไร ใช่ไหมคะปลากุ้งแห้งใช่ไหม ก็พอแต่ว่าก็ได้กินนะคะ ได้กินอยู่จ้า ผักโขมก็งอกมา ให้มะระ เลื้อยพัน ไม่ต้องทำค้างก็ดีเหมือนกันค่ะพริกด้านโน้นแม่น้อยมีพริกขี้หนูอยู่หลายต้นก็เลยปล่อยให้เขา ให้มะระเขาเลื้อยมาอาศัยนะคะ ไปแล้วจ้าขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่น่ารักทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจให้แม่น้อยนะคะ ขอบคุณหลายๆที่ส่งฮักมาอุ้มชู ตามคำว่าโซ เข้าสู่หัวใจดวงนี้ ผู้หญิงตัวคนเดียวเดินเดี่ยวเหมือนญาติบ่มี ได้รู้จักคำว่าโชคดี ได้มีวันนี้เพราะมี แรงใจ ไปแล้วจ้าสวัสดีจ้า